สัญญาก่อนนะว่าไปถึงปุ๊บต้องรีบกลับปั๊บเลยนะ
ได้เลยจ้ะสัญญาจ้ะ
อยากจะรู้
ดูแลพี่สาวให้ด้วยนะ
เสียจัง อายขนาดนา คงเป็นใคร เจ้าอังกาบเอ่ยตั้งใจ เอ่ยไม่พบนางไปเถิดที่ไป เอ่
เดี๋ยวพี่จะรีบกลับ
ยอย่าได้ช้า
สัญญาแล้วนะ
เอ่ยมัวรำไร
ดูแลตัวเองด้วย
พี่อังกาบเอ่ยรีบไปเอ่ยบ้านออกพยา
พี่ไปก่อนนะ
ดูแลพี่สาวฉันด้วยนะ
พี่ไปเลยจ้ะ
จ้ะ